รถตู้คันนี้ พระไทยเราถึงจะไปจำพรรษาที่พุทธคยาอีกคณะหนึ่ง เราเหมารถตู้คันนี้ไป ตู้ใหญ่มาก ถ้าเทียบเห็นแล้วเทียบกับรถเก๋งนะครับ คณะนี้จะไปจำพรรษาพุทธคยา พรรษานี้เราเพิ่งลงเครื่องแต่เขามา สไปเจ็ต แอร์ไลน์ มา อีกลำหนึ่ง
आप एना सरियले जो एने से ओने कर ले जो
ภายในรถ ห้องโดยสาร เอาของขึ้นหลังคา แล้ววิ่งไป เวลานี้ก็ประมาณ9 โมงเช้า เขาบอกว่าประมาณ4 โมงเย็นถึงจะถึงคยา <coughs> เขาบอกว่า4 โมงเย็นถึงจะถึง ออกจากนี่ประมาณ9 โมงเช้านี่